สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมปืนหนังสติ๊กกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้จะเป็นไม้มะลิดนะครับ งานจะเป็นไกสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้ ก็จะมีไม้กระพี้เขาควาย ไม้ประดู่ ไม้ชิงชันนะครับ แต่ตอนนี้จะให้ดูไม้มะลิดก่อนนะครับ ประมาณนี้ไม้มะลิด ตอนนี้จะออกโทนลายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานไม้มะลิดตัวนี้ ทรงกำคอร่องนิ้วแล้วก็มีนิ้วสอด1ด้ามนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิ้วสอดนะครับ ไม้มะลิดแดง ผมจะให้กล้องเรดดอทไป1ตัวนะครับ จะเป็นกล้องยี่ห้อนี้นะครับ ผมใช้มานานแล้วครับ ใช้ทนใช้นานแน่นอนครับ กล้องเรดดอทยี่ห้อนี้นะครับ ใช้งานได้จริงครับ ลูกค้าเอาไปใช้ ยิงไล่นกไล่หนูได้ตลอดเลยนะครับ จะให้ยางไปอีกเพิ่มอีก2ชุดลูกให้1ขวดนะครับ ตัวปืนจะอยู่ที่ราคา 3,100 นะครับ รวมกล้องเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รวมกล้องเรดดอท เรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ที่ราคา 3,100 รวมส่งนะครับ ย้ำนะครับ รวมส่งไม่มีบวกเพิ่มครับ เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ จะเป็นงานไกสแตนเลสทั้งหมดครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ตรงนี้ ครับ ตัวนี้จะเป็นงานไม้กระพี้เขาควายอยู่ที่ 2,100 บาทครับ แต่งานไม้กระพี้เขาควายนะครับน้าต้องซื้อกล้องเพิ่มทีหลังนะครับ เพราะผมทำโปรไว้ ให้ลูกค้าสำหรับที่มีกล้องเรดดอทหรือว่ามีอุปกรณ์เสริม อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงกำคอโบราณครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกำคอโบราณ ไกสแตนเลสนะครับ ระยะ เหยียบนะครับ 75 เซนครับ ระยะสไลด์นะครับ 75 เซน แล้วก็ให้ดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ ทรงกำคอร่องนิ้ว จะออกโทนลายออกม่วงๆหน่อยนะครับ ไม้ ลายม่วงๆครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ท่านไหนชอบแบบไหนนะครับ ทุกคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะชอบเป็นกำคอโบราณ บางคนอาจจะชอบเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ชิงชันครับ ไม้ชิงชันครับตัวนี้ ไม้เก่าไม้แก่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม้เก่าเก็บครับ จะเป็นไม้บ้านเก่า อายุ ของเขาน่าจะ10 กว่าปีขึ้นไปแล้วนะครับ ไม้พวกนี้ แก่นเต็มครับ ไม่มีตำหนิเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 13 นะครับ ไม้ชิงชันครับ ราคา 2,600 ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ครับ เป็นประดู่ลายครับ กระบอกนี้ ไม้ประดู่ลายทรงกำคอร่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ ระยะเหยียบหรือว่า ระยะสไลด์นะครับ มันเป็นปืนสไลด์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเอาลงคลิป ต่อจากเมื่อวานนะครับ คลิปนี้สำหรับท่านไหนที่ยัง ไม่เห็นคลิปเมื่อวานชัดๆนะครับ ผมก็เลยลงอีกรอบหนึ่ง อยากจะให้ ทุกท่านได้เห็นกันชัดๆอีกรอบนะครับ ว่า งานปืนหนังสติ๊กของช่างพล เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับของผมนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับ ราคาตามที่แจ้งไว้เลยนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์17นะครับ เบอร์17 2,100 บาทนะครับ ผมจะเขียนเบอร์ ไว้ติดไว้ทุกด้ามเลยนะครับ สำหรับ ลูกค้านะครับ ท่านไหนนะครับที่อยากเห็นเบอร์ไหนนะครับ add ไลน์มาหาผมนะครับสามารถวิดีโอคอลดูของได้นะครับเราดูของกันได้ ครับ เปิดกล้องดูของได้หมดนะครับ แล้วก็ เวลารับสินค้านะครับ สินค้าเกิดความเสียหายแตกหักนะครับ โทรมาหาผมนะครับเคลมของได้หมดนะครับ พันท้ายหัก หรือว่ากล้อง red dot เสียหายนะครับโทรมาหาผมนะครับผมเคลมของให้นะครับ หรือว่า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ ได้รับของแล้ว กล้อง red dot พังกล้อง red dot ไม่ดีใช้งานได้ประมาณ วันสองวันนะครับหรือว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ ใช้งานไม่ดีนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนของกันได้นะครับ เกิดความเสียหายนะครับผมเปลี่ยนของให้นะครับ ไกพังหรือว่ากล้อง red dot พังนะครับ สินค้าตัวไหนเสียหายนะครับ สามารถส่งมาซ่อมหรือว่ามาเคลมของได้หมดครับ ผมช่างพลทำจริงนะครับ งานปืนหนังสติ๊กผมทำจริงนะครับผมทำจริงครับไม่ได้ จ้างใครหรือว่า เอาของใครมาขายทั้งนั้นเลยนะครับเพราะ เครื่องมือหรือว่าสถานที่ทำงานผมมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ส่งจริงด้วยนะครับ ของผมส่งตรงปกแล้วเก็บเงินปลายทางครับ ส่งจริงแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นไม้ สาทรนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สาทรนะครับ ประมาณนี้นะครับสวยมากเลยครับไม้สาทร ผมทำเป็นกำคอร่องนิ้วไว้นะครับไม้สาทรตัวนี้ ครับ อีกอย่าง งานพวกนี้ จะเป็นงานไกสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ รับรองใช้ทนใช้นานแน่นอนครับ ไกสามารถปรับตั้งเป็นไก แข็งอ่อน ชอบแบบไหนปรับตั้งเองได้นะครับจะมีตัวปรับตั้งตรง ข้างหลังไกให้นะครับนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นงานพันท้ายนะครับ งานพันท้าย ที่ยัง ไม่ได้ตกแต่งลวดลายอะไรนะครับ ผมขึ้นรูปขึ้นทรงแล้วก็เซาะร่องล้างไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ที่ทำงานก็ จะ ดูรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นชุดยิงนะครับ ชุดยิงปืนหนังสติ๊กนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ จะเป็นปืนหนังสติ๊ก ชุดนี้จะเป็นใช้ยาง 10 แรงดึงนะครับ หัวง่ามใหญ่นะครับ ผมจะแถมยางไปให้นะครับ แถมยางแบบนี้นะครับ ไปให้ 2 ชุดนะครับ ยาง 2 ชุด ยาง 10 แรงดึง 2 ชุด แล้วก็ สนใจนะครับ สนใจกล้อง red dot เพิ่มนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา จากราคา 500 นะครับ ผมลดให้เหลือ 400 บาทนะครับ กล้อง red dot จะเป็นกล้องยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ทนใช้นานครับ ผมส่งให้ลูกค้ามาเยอะมากเลยครับ กล้อง red dot ตัวนี้ ใช้ดีครับ ลูกค้าใช้ดีเอาไปล่า ครับ สายซุ่มสายล่าครับ ใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นใช้เป็นเลเซอร์นะครับ น่าจะเป็นใช้งานประเภทยิงเป้ามากกว่านะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปใช้ล่าจริง ๆ นะครับ สัตว์มันจะตื่นนะครับ ตื่นแสงของเรานะครับนะครับ ก็ผมก็เลยเน้นเป็นกล้อง red dot เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็สนใจนะครับ ผมช่างพลปืนหนังสติ๊ก ท่านไหนนะครับสนใจปืนของช่างพลหนังสติ๊ก อยากจะดูปืนหน่อย แอดไลน์มานะครับ 0801258591 หรือว่าโทรมาสั่งของได้ครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 0801258591 ผมช่างพลยินดีให้บริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ